สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอร่อย Kookrua นะคะ วันนี้แอดมาชวนทำเมนูผัดหมี่ซั่วเจนะคะ ถึงแม้จะเป็นเมนูเจนะคะ ก็มีสารอาหารครบถ้วนนะคะ เรามาลองดูวิธีทำกันเลยค่ะ ตั้งกระทะนะคะ ใส่น้ำมันพืชสำหรับผัดนะคะ ประมาณ 4 ช้อนโต๊ะนะคะ หลังจากน้ำมันเริ่มร้อนแล้วนะคะ จากนั้นเราจะใส่เต้าหู้แข็งนะคะ หั่นเป็นชิ้นพอดีคำแบบนี้นะคะ ผัดไปเรื่อยๆนะคะ จนเต้าหู้เหลืองนะคะ เต้าหู้จะให้คุณค่าทางสารอาหารเป็นโปรตีนนะคะ สามารถใช้แทนเนื้อสัตว์ได้ค่ะ หลังจากเต้าหู้เหลืองได้ที่แล้วนะคะ จากนั้นเราจะใส่เห็ดหอมนะคะ เป็นเห็ดหอมแห้งนะคะ ทำการแช่น้ำและหั่นเป็นชิ้นแบบนี้นะคะ ผัดไปเรื่อยๆนะคะ จนเห็ดหอมส่งกลิ่นหอมนะคะ แล้วออกสีเหลืองๆนะคะ จากนั้นเราจะใส่กะหล่ำปีนะคะ กะหล่ำปีทำการล้างและหั่นเป็นชิ้นแบบนี้นะคะ ตามด้วยแครอทหั่นเส้นนะคะ เป็นเส้นบางๆนะคะ นอกจากคุณค่าทางสารอาหารแล้วยังเพิ่มสีสันให้กับเมนูเจของเรานี้ด้วยนะคะ ผัดไปเรื่อยๆค่ะ จนผักเริ่มสุกนะคะ จนผักเริ่มเปลี่ยนสีแบบนี้นะคะ จากนั้นเราจะใส่หมี่ซั่วนะคะ ที่ทำการลวกไว้แล้วนะคะ หมี่ซั่วที่ใช้นะคะ เป็นขนาด 200 กรัมห่อเล็กนะคะ ทำการต้มในน้ำเดือด 2 นาทีนะคะ จากนั้นแช่น้ำเย็นไว้ทิ้งไว้ให้สะเด็ดน้ำนะคะ แล้วจึงนำมาผัดได้นะคะ ปรุงรสด้วยน้ำตาลทรายนะคะ ตามด้วยซีอิ๊วขาวเห็ดหอมนะคะ จากนั้นผัดทุกอย่างให้เข้ากันดีเลยค่ะ จะค่อนข้างผัดยากนิดนึงนะคะ เนื่องจากหมี่ซั่วเจนะคะ เส้นจะค่อนข้างยาวนะคะ เราจะทยอยผัดคลุกเคล้ากันไปเรื่อยๆนะคะ หรือจะใช้เป็นแบบที่คีบก็ได้นะคะ เพื่อคีบแยกกระจายเส้นนะคะ เพื่อผัดให้เข้ากันนะคะ หรือจะใช้ตะหลิวแบบแอดก็ได้นะคะ เนื่องจากหมี่ซั่วเจนะคะ มีขนาดที่ยาวนะคะ เนื่องจากคนจีนมีความเชื่อกันว่าหมี่ซั่วเจนะคะ จะทำให้มีชีวิตยืนยาวเหมือนกับเส้นหมี่นะคะ หลังจากผัดเข้ากันเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นอันเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับเมนูผัดหมี่ซั่วเจนะคะ หากเพื่อนๆถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องอร่อย Kookrua ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ